เจริญธรรมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการหลักใจสุขใจ ในวันนี้ จะได้นำมงคลข้อที่ 32 เรื่องของการประพฤติพรหมจรรย์ คือในมงคลทั้ง 38 ประการนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้วางแนวทางความก้าวหน้าในชีวิต เริ่มตั้งแต่การจัดแจงบริหารจัดการทางด้านสังคม การอยู่การกิน การศึกษาหาความรู้ หรือแม้แต่ความผูกพัน ทางญาติพี่น้อง ความเกี่ยวข้องทางครอบครัว ธุรกิจ อีกทั้งการ จัดแจงในเรื่องของพฤติกรรม รวมถึงอัธยาศัยใจคอ แล้วศักยภาพในการควบคุมของตัวเองด้วย รวมอยู่ในมงคลทั้ง 38 ประการนี้ หาก ท่านผู้ฟังได้ถอดรหัสออกมา แล้วก็ นำมาเป็นเครื่องนำทางของการใช้ชีวิต ก็จะมีแต่ความเป็นมงคลและก็เกิดความเจริญ หาความเสื่อมไม่ได้เลย ในมงคลข้อที่ 32 ในเรื่องของการประพฤติพรหมจรรย์ ท่านผู้ฟังพอได้ยินคำว่าประพฤติพรหมจรรย์ก็จะนึกถึงว่าการอยู่ คนเดียว การอยู่เป็นโสด พอพูดถึงเรื่องของพรหมจรรย์เราก็นึกถึงว่า คนคนนั้นจะต้องบวชพระ ไปสู่ป่าสู่เขาออกจาก สังคมไม่เกี่ยวข้องทางด้านสังคมและในเรื่องของการประพฤติพรหมจรรย์ ทีนี้ในมงคลข้อที่ 32 การประพฤติพรหมจรรย์ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ทั้งด้านร่างกายและจิตใจอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นครั้งใหญ่ของชีวิต ซึ่งในชีวิตของเราในการดำเนินทาง การเดินทางของชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์จนถึงบั้นปลายสุดท้ายชีวิต มันก็จะมีช่วงห้วงเวลา ในแต่ละช่วงแต่ละช่วง ให้เรานั้น ได้เห็นคุณค่า ของภารกิจในช่วงวัยในแต่ละ ช่วงแต่ละช่วงไป คือคนเรามี10 ปีไม่กี่ครั้งในชีวิตนะ10 ปีแรกก็อยู่กับความเยาว์วัย10 ปีที่2ก็อยู่กับการศึกษา10 ปีที่3ก็อยู่กับการ งาน 10 ปีที่ 4 ก็อยู่กับการสร้างครอบครัว 10 ปีที่ 5 ก็อยู่กับการสร้างตัวสร้างตน 10 ปีที่ 6 ก็อยู่กับคุณค่าของชีวิต 10 ปีที่ 7 เตรียมตัวตาย 10 ปีที่ 8 พร้อมที่จะตาย 10 ปีที่ 9 ก็จะเกิด เป็นความผันผวนปรวนแปรของชีวิตจะตายแหล่ไม่ตายแหล่สุขภาพร่างกายก็จะย่ำแย่ลงไปในช่วง 90 ไปจนถึง 100 ปี แล้วเราท่านผู้ฟังที่ฟังกันอยู่นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะถึง100 ปีกันทุกคนนะ ฉะนั้นในช่วงห้วงเวลาในแต่ละส่วนแต่ละส่วนก็จะมีความสำคัญในแต่ละส่วนไป การเดินทางของชีวิตมาจนถึงการประพฤติพรหมจรรย์ ก็จะเป็น ใกล้จะ อวสานของชีวิตแล้ว พอจะใกล้อวสานของชีวิต เราก็จะเริ่มให้ความสำคัญเพราะมันเป็นความเปลี่ยนแปลง ทางสภาพร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะทางด้านร่างกายแล้วนี่ ก็ยิ่งจะเกิดโรคเกิดภัย กับ ตัวเราด้วย ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลง ครั้งสุดท้าย ไม่มีวิธีอื่นใดจะทำได้อีกแล้ว นั่นก็คือ การที่จะนำพาตัวเองออกจากความวุ่นวาย พอมาถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งเราก็วางมือ จากภารกิจการงาน เพื่อที่จะเข้าสู่วิถีชีวิตของพรหมจรรย์ ฉะนั้นชีวิตพรหมจรรย์จะเป็นสถานีสุดท้ายของชีวิตแล้ว การประพฤติพรหมจรรย์ก็จะเป็นการเตรียมตัวเดินทางอีกเส้นทางหนึ่ง ซึ่งจากโลกหนึ่งไปสู่อีกโลกหนึ่งเพราะว่าชีวิตของเรานั้น ไม่ใช่ได้สิ้นสุดเพียงแค่ความตายเท่านั้น มันยังจะมีอีกโลกหนึ่งอีก หลายคนที่ยังหนุ่มยังสาวมีเรี่ยวมีแรงอยู่ อาจจะมีความรู้สึกว่าห่างไกลจากเราเหลือเกิน แต่ถ้าเรายังไม่ได้บ่มเพาะ หรือฝึกหัดดัดนิสัยให้เกิดความเคยชิน ในพฤติกรรมในเรื่องของการประพฤติพรหมจรรย์ พอในถึงช่วงวัยบั้นปลายสุดท้ายชีวิตมันก็จะไม่คุ้นชินคุ้นเคย มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปรับความรู้สึกปรับความคิด ปรับจิตปรับใจ ให้ยอมรับ กับ สุขภาพร่างกายที่มันถดถอยไปเช่นเราอาจจะเกิดความแก่เกิดขึ้นผมงอก มีโรคมีภัย มันขึ้นอยู่กับการยอมรับ ได้มากน้อยขนาดไหนเพียงใด ฉะนั้นการประพฤติพรหมจรรย์จึงไม่ใช่ การออกบวชแต่อย่างเดียว แต่เป็นการประพฤติ ให้เหมาะสมกับช่วงวัย แล้วถ้าประพฤติ มีกิจวัตร เหมาะสมกับวัยแล้วเขาเรียกว่าประพฤติพรหมจรรย์ มีอยู่10ประการ เรียกได้ว่าเป็นช่วงห่วงสุดท้ายของชีวิตควรที่จะ น้อมจิตของเรา ไปในเรื่องใดบ้าง ฉะนั้นข้อปฏิบัติที่เรียกว่าพรหมจรรย์10ประการหนึ่งก็ได้แก่การให้ 2 กิจวัตรขวนขวายกระทำในสิ่งที่ ดีที่งาม คือเป็นคนที่ รู้จักให้ รู้จักเสียสละ แล้วก็ สิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ขวนขวายทำ รักษาศีล เจริญเมตตา งดเว้นในเรื่องของกามารมณ์ สันทารสทารสันโดษก็คือการพอใจในคู่ครองของตัวเอง มีความเพียรในเรื่องของการบุญการกุศล ถือศีลอุโบสถอดข้าวเย็น ประพฤติอริยมรรคมีองค์8สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมากัมมันโตสัมมาวาจา สัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิ อริยมรรคมีองค์8เป็นเส้นทางของคนที่จะ เดิน ในการประพฤติพรหมจรรย์ ข้อสุดท้ายก็ได้แก่ศาสนาคือการศึกษาหาวิธีในการหลุดพ้น ศึกษาหาวิธีการในการอยู่คนเดียวให้ได้ ทาน ไวยาวัจจะคือการขวนขวายในทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล รักษาศีลแผ่เมตตา งดเว้นในเรื่องของกามารมณ์ แก่เฒ่ามา ก็ให้ละให้เว้น ละเว้นในเรื่องของการทานข้าวเย็น ละเว้นในการที่จะอยู่สองครองคู่ เพราะมันเป็นหนทางไปสู่ความสุขของชีวิต นัตถิ สันติ ปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ฉะนั้นการประพฤติพรหมจรรย์ของฆราวาส คือการที่จะต้อง งดเว้นในเรื่องของเมถุนธรรม พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีแล้วก็เป็น ไม่ขวนขวายตะเกียกตะกายดิ้นรนหา ซึ่งเป็นสิ่งนำพาให้เกิด โทษเกิดภัย แก่ตัวแก่ตนของเราโดยเฉพาะคนที่ มี อายุเยอะๆนี่ก็ควรที่จะ สลัดสละ ละวางได้แล้ว ถ้ายังไป ยึดไปถือมันก็จะเป็นเหตุนำพาซึ่ง ความกระวนกระวายอยู่ร้อนนอนทุกข์ภายในใจ เพราะฉะนั้นมันถึงห่วงช่วงเวลาในชีวิตที่จะต้อง พาตัวเองไปสู่ ชีวิตของพรหมจรรย์ ชีวิตของพรหมจรรย์เป็นชีวิตที่สะอาดผ่องใส แล้วเป็นชีวิตที่เบา สบาย จึงจะกลายเป็นมงคลของชีวิต ในช่วงบั้นปลายสุดท้ายชีวิต ให้เกิดมรรคเกิดผล ที่จะนำ ดวงจิตของเราไปสู่ภพสู่ภูมิที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่ละเอียดละออยิ่งยิ่งขึ้นไป สมกับมงคลในข้อที่ว่า พรหมจริยัญจะ เอตัมมังคลมุตตมัง การประพฤติพรหมจรรย์นั้นก็เป็นมงคลอย่างยิ่ง